โอเคนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับเนาะโอเคครับวันนี้ผมก็จะมาโซโล่เดี่ยวนะครับลงเดดบอสนะครับจบนะครับ5ตัวนะ ก็ ทำยังไงบ้างนะครับไปดูกันเลยนะครับไป ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับทั้ง20ท่านด้วยนะครับนะก็ขอขอบคุณมากจริงๆนะครับนี่เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่นะครับรายละเอียดใต้คลิปนะครับอ่านดีๆก่อนทัก LINE มานะครับเพื่อนๆนะ เนาะก็ขอขอบคุณมากจริงๆนะครับขอบคุณมากจริงๆเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับโอเคครับ เข้าเรื่องกันเลยนะครับวันนี้ผมจะ มาโซโล่เดี่ยวเดดบอสนะครับ โซโล่เดี่ยวก็คือผมคลาส3นะครับเพื่อนๆเห็นไหม ผมแค่คลาส3เองนะครับยังไม่คลาส4นะครับโซโล่แบบคลาส3ครับว่ามันจะไหวไหมนะครับคนเดียวเลยนะครับ นะไม่มีพีทไม่มีอะไรชุบไม่มีทีมนะครับไม่มีแก๊งนะครับมาคนเดียวเดยๆนะครับ เพื่อนๆอาจจะงงว่าอีกคนนี้มาทำอย่าง อีกคนนี้เขาแค่มาเปิดให้ผมนะครับเพราะว่าผมลงจบไปแล้วนะครับแล้วลงรอบ2มันเปิดไม่ได้อะจะอัดคลิปผมก็เดินไปเปิดเอ้าทำไมมันไม่ได้วะเย็ดแค่ มันต้องให้คนอื่นที่ยังไม่เคยลงอ่ะไปเปิดนะครับเนาะโอเคครับไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราลุยกันเลยนะครับ ให้คนในกิลมาเปิดให้นะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะยืนเฉยๆก็พอนะครับเดี๋ยวผมโซโล่เอง ไปเปิดกันนะครับ ให้คนในกิลไปเปิดนะครับการ์ดที่ต้องเตรียมเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ตรงแหวนนะครับใส่เป็นการ์ดนี้นะครับ อันนี้ตรงไอ้ถุงมือนะครับใส่ตรงนี้ ถ้าใครมีสองข้างก็ใส่ไปสองข้างเลยนะครับแต่ผมยังไม่ได้เจาะรูนะครับรอให้มันลดก่อนนะครับเพราะว่า ไอ้กิจกรรมคูณ2อ่ะมันจะลดถึงสิ้นปีใช่ไหมครับใครมีของอะไรรีบขายเลยนะครับเดี๋ยวมันจะถูกนะผมรอประมาณสิ้นปีค่อย ผมรอให้ขัดแอดมันลดเหลือประมาณสัก 3M 2M ประมาณนั้นนะครับปัจจุบันเนี้ยมันแพงมากนะครับ อันละ 5M อ่ะผมอยากให้มันลดเหลือสัก 2M ผมค่อยเจาะรูนะครับจะได้ง่ายนะครับ ผมใจเย็นนะครับผมไม่รีบนะ นี่นะครับ ที่ผมเปิดมันเปิดไม่ได้อะครับเอาผมกดอะไรเนี่ยโอ้โหไปกดดอกเหลืองคิดเฉย ผมต้องโอนหัวไปให้คนนี้นะครับ ไม่ต้องให้เขาทำอะไรเลยนะครับแค่เปิดก็พอ นะครับไปเปิด โอเคเปิดแล้วก็ ไปเลยนะครับ ไปตัวไหนก็ได้เลยนะครับผมจัดการเองนะครับ อาหารที่กินเป็นอาหารเพนนะครับเพื่อนๆอาหารเพนนะแล้วก็สเต็งแค่นั้นจบนะครับไม่มีอะไรมากนะครับส่วนอาวุธผมใส่เป็น วัว2ใบนะครับไปลุยนะครับผมจะปล่อย skill ระเบิดไปก่อนนะครับ บึ้มบึ้มบึ้มเกือบตายนะครับเพื่อนๆ เกือบตายนั่นน่ะสับอีกดอกหนึ่ง ปึ้ม โอ้โหผมระเบิดไปเมื่อกี้นี้เกือบตายนะครับแรงมากนะครับมาตัวที่สองนะครับ โอเคเอาตัว เพื่อนในกิลมาเปิดให้นะครับตัวที่สอง มันง่ายครับ ง่ายจากตลาดบอกอะ เปิด โอเค อันนี้คือตัวที่สองนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมรอ skill ผมรอ skill ผม4ก่อนอันนี้เพิ่งได้3อีกนะครับ ผมก็จะระเบิดไปก่อนนะครับ แล้วก็สับนะครับปึ้มหายนะครับระเบิดอยู่ 6M นะสับ 15M มาตัวที่2นะครับเพื่อนๆเฮ้ยตัวที่3แล้วนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆมันง่ายเกินนะครับอันนี้คือคลาส3นะครับถ้าคลาส4เพราะว่าสับนัดเดียวระเบิดสับนัดเดียวป๊อกทีเดียวนี่หายเลยนะครับ แค่คลาส3เองนะครับเนี่ย มันต่างกันนะเดี๋ยวผมจะลองเทียบนะครับว่าคลาส3กับคลาส4มันจะแรงกว่ากันแค่ไหนนะครับ ตัวที่4ครับ มาเลยนะครับตัวนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะครับแต่เข้าใกล้ไม่ได้นะครับเพราะว่า skill ผมจะเดินเข้าไปใกล้ๆเขานะครับ skill ผมมันจะล็อกเองนะครับเข้าใกล้เขาไม่ได้นะฮะ skill มันจะล็อกอ่ะ เราต้องอยู่ไกลๆนะครับ ระเบิดไปเลยนะครับตายไหมเนี่ย โอ้โหเกือบตายว่ะ <laughs> ไม่ต้องสับก็ได้ครับตายเลย <laughs> ง่ายเกินนะครับไม่ต้องสับก็ได้นะมาตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายนี่อาจจะยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นแม่โป้มันนะ <laughs> แม่โป้งมันนะ หัวหน้าใหญ่มันนะครับ อาจจะยากหน่อยนะตัวเนี้ยแต่ไม่เป็นไรนะครับ เรามันสายโซโล่อยู่แล้วนะครับ โอ้ตัวนี้หนักครับ ตัวเนี้ยหนัก skill ไม่เข้านะครับ ตัวเนี้ย skill ไม่เข้าเขานะครับ เฮ้ยผมตายเลยอ่ะดีนะมีแมวซุปนะครับ มันคล้ายๆใน มันคล้ายๆในดันกิวเก่านั่นแหละครับมันคล้ายๆดันกิวนะ สามารถใช้แมวได้นะครับผมจะปล่อย skill ใส่เฮ้ยมันมีลูกน้องครับลูกน้องมันแรงมากเดี๋ยวผมวิ่งหนีก่อน ยึดเคไม่ได้ทำอะไรเลยนะลูกน้องมันออกมาแล้วนะครับใจเย็นครับให้ลูกน้องมาเข้าไปก่อนดูผมจะใช้ skill ใส่ก่อนนะครับว่ามันจะเข้าไหมไม่เข้าครับ เห็นไหมสับทีละ 5M เองนะครับตัวเนี้ย อ๋อ skill ตัวเนี้ยมันจะไม่เข้าเมื่อกี้ผมไปหลงสับนะครับเอาใหม่เอาใหม่ผมจะใช้ skill ก่อน เดี๋ยวผมจะไปใช้ skill ใส่มันก่อนนะครับ skill นี้เลยนะครับว่ามันจะเข้าเท่าไหร่นะ โอ้โหเย็ดเข้ผมก็ไปยิงตัวอื่นเฉยนะครับ <laughs> ผมนี่งงมากเลยผมทำอะไรเนี่ย <laughs> ไปตีลูกน้องมันเฉยนะครับผมลืมล็อกเป้านะต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวรอให้ skill ผม cooldown ก่อน2ละอีก2นะครับ ชาร์จแบตก่อนนะครับชาร์จแบตถึง4แล้วระเบิดเลยนะครับเพื่อนๆคิดว่ามันจะเข้าเท่าไหร่นะ มันจะแรงกว่าสับผมไหม อาจจะไม่เข้านะตัวเนี้ย ผมลืมเปิดจอกอให้ดูนะครับเพื่อนๆว่าจอกอผมเท่าไหร่ไม่ถึง100นะ เห็นไหมครับจอกอผม80เองนะครับ มา คุณจะ skill ใส่เลยนะครับ เข้าเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ย skill ใส่แล้วไปโดนตัวอื่นนะครับ เฮ้ยผมงงเลยนะเนี่ยมันไม่เข้าเหรอมันไปโดนตัวอื่นเหรอครับ งั้นผมสับก็ได้นะสับเอาก็ได้นะครับ ไปสับเอานะครับ สับทีละ 7M นะครับผมสับเอาก็ได้นะครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่าเฮ้ยมันเสียเวลาว่ะ นั่นแหละครับผมสับเอาก็ได้นะครับสับทุก8วินะ ผมจะสับทุก8วิแล้วก็บิงนะครับ ยิ่งเลือดน้อยเราก็ยิ่งสับแรงนะครับเมื่อกี้ 7M เป็น 8M แล้วนะครับ ถ้าเป็นคลาส4เนี่ยผมว่าน่าจะมี 50-60M <laughs> โคตรโม้อะครับ 8M 9สับอย่างเงี้ยเรื่อยๆครับเห็นไหมเลือดมันเหลือนิดเดียวอีกเฮ้ยมันเห็นผมแล้วมันเห็นผมมันเห็นผม บิงหนีมันก่อนนะครับ มันเห็นผมนะ สับมัน เป็น 9M เฮ้ยบิงไม่ออกโอ้โหเกือบบิงไม่ออกนะครับ เป็น 9M แล้วนะครับ ต่อไปก็น่าจะ 10M อ่ะผมว่า มันง่ายมากเลยนะครับ ซับปึ้มเห็นไหม 10M แล้วนะครับ 10M แล้ว ต่อไปก็น่าจะ 11M มันจะเพิ่มยิ่งเลือดศัตรูน้อยก็ยิ่งแรงนะครับสับอ่ะ 11M แล้วครับ เห็นไหมครับง่ายครับทำอย่างนี้เรื่อยๆครับมันง่ายนะ แต่ผมเบื่อลูกน้องมันจริงๆนะเนี่ย เฮ้ยลูกน้องมันยังไม่มาสับก่อนตุ้ม 12M ครับ เราต้องหลอกลูกน้องมันขึ้นไปนะเพราะว่าลูกน้องมันเดินช้านะครับขาสั้นนะขาสั้น <laughs> ส่วนใครที่มาไม่เป็นเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับผมจะ ตายครับ 13M ส่วนท้ายคลิปผมจะเดินมานะครับส่วนใครที่มาไม่เป็นนะท้ายคลิปผมก็จะเดินมาตั้งแต่เมืองพรเลยนะครับนะเลือดมันเท่าไหร่เนี่ย80ล้านเหรอ เลือดมัน 80M นะครับ 80M นะพวกนี้ก็จะประมาณ10กว่า M กากๆนะครับส่วนตัวเนี้ย ผมลืมถ่ายรูปนะผมถ่ายรูปไปก่อน ไม่เคยฆ่านะครับ ส่วนมากฆ่าแล้วก็หนีเลยนะครับไม่ถ่ายนะขี้เกียจโอเคครับ ไปเราไปดูไฮไลท์เดินมาเลยนะครับตั้งแต่เมืองพรเลยนะครับว่ามายังไงนะครับโอเคครับไป